ฤดูกาลนี้ที่เราจะตำหนิเทนฮากกันแบบชัดเจนมากขึ้นไม่ใช่เรื่องของอคตินะครับย้ำตรงนี้ที่เราพูดถึงเอริคเทนฮากกันมากขึ้นหรือว่าอะไรก็โทษแต่เทนฮากใช่ครับอะไรต้องโทษแต่เทนฮากแล้วครับตอนนี้เพราะว่าฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่เอริคเทนฮากจะไม่สามารถหลบซ่อนอะไรได้อีกแล้วพูดจริงๆพูดตรงๆว่ามันมีเหตุและผลของอะไรบางอย่างที่อาจจะ support ได้แต่สุดท้ายครับเขาต้องรับผิดชอบเราพูดเราวิจารณ์เราตำหนิเทนฮากในมุมมองที่เราเข้าใจเหตุผลด้วยนะเราเข้าใจเอริคเทนฮากว่าฤดูกาลนี้มันเป็นฤดูกาลที่เขากดดันมันเป็นฤดูกาลที่3เขารับรู้สถานการณ์ตัวเองว่าเขาไม่ใช่คนที่แบบอยู่ในตำแหน่งลอยๆหรือได้ความไว้ใจขนาดนั้นแม้ว่าบอร์ดบริหารหลังบ้านจะบอกว่าทุ่มเทเต็มที่สนับสนุนเต็มที่แต่เขาก็รู้ตัวว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้น 100% บอร์ดบริหารยูไนเต็ดสนับสนุนเทนฮากจริงครับเขาซื้อนักเตะเขาทำทีมให้เทนฮากดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เขาทำให้เทนฮากทุกอย่างจริงๆแต่ว่าสัญญาที่เราเห็นเราก็รู้แล้วว่า บอร์ดบริหารไม่ได้มีการต่อสัญญาระยะยาวนั่นหมายถึงเขาไม่ได้วางใจให้เทนฮากเป็นคนสร้างทุกอย่างในระยะยาวขนาดนั้นแต่เขาให้เทนฮากพิสูจน์ตัวเองโดยที่พวกเขาจะสนับสนุนทุกอย่างนึกออกไหมเขาไม่ได้บอกว่าโอเคเทนฮากคุณสร้างเลยเราให้เวลาคุณเราให้โอกาสคุณเต็มที่คุณสร้างไปเลย3ปีไม่ใช่เขาให้เทนฮากพิสูจน์ตัวเอง1ปี1ฤดูกาลโดยที่ไม่รู้ว่าระหว่างทางมันมีแบบเงื่อนไขถ้าถึงตรงนี้เป็นแบบนี้ไม่ได้นะถ้าถึงตรงนี้เป็นแบบนี้ไม่ได้นะถึงตรงนี้เป็นแบบนี้ถึงจะผ่านนะระหว่างทางเราไม่รู้ว่าเขาวางเงื่อนไขเป็น step แบบไหนบ้างแต่นี่ไม่ใช่การให้งานแบบระยะยาวคุณสร้างไปเลยไม่ใช่เป็นการทำทุกอย่างสนับสนุนทุกอย่าง support เต็มที่ในฤดูกาลนี้ให้เทนฮากพิสูจน์ตัวเองว่าเขาคู่ควรนี่คือสิ่งที่บอร์ดบริหารแมนยูไปแล้วเทนฮากเขารู้ว่าฤดูกาลเนี้ยเขากดดันกว่าที่ผ่านมาแน่เพราะตัวสัญญามันบอกชัดเจนอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่2คือตัวผู้เล่นใช่ครับเขาได้ตัวผู้เล่นมามากมายไอตัวที่มันเจ็บไปฤดูกาลที่แล้วมันก็ต้องกลับมาเรียกความฟิตมาซ้อมมาเข้าทีมตัวใหม่ก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวอันนี้คือสิ่งที่เราก็เข้าใจเหมือนกันแล้วบวกกับไอตัวที่มันเป็นแกนเป็นตัวหลักเป็น key ฤดูกาลที่แล้วอ่ะอย่างบรูโน่อย่างเมนูพวกเนี้ยที่มันเป็น key สำคัญน่ะมันไม่มีช่องว่างได้พักเลยและมันไม่มีเกมได้ pre-season เลยอันเนี้ยเข้าใจนะบรูโน่ฟอร์ม drop คอบบี้เมนูฟอร์ม drop ส่วนตัวผมคิดว่ามันเป็นเพราะพวกเขาลากเกมมานานเกินไปตั้งแต่ฤดูกาลก่อนมันลากเดี๋ยวสโมสรเดี๋ยวทีมชาติเดี๋ยวบอลถ้วยเดี๋ยวสโมสรเดี๋ยวทีมชาติ pre-season ไม่มีเลยเมนูบรูโน่รวมถึงหลายๆคนที่ไปเล่นทีมชาติอ่ะไม่ได้มาคุยแผนไม่ได้มาคุยแผนฤดูกาลเลยว่าเราจะเล่นกันแบบนี้ไม่ได้มาตะเตรียมไม่ได้มาซ้อมไม่ได้มีการซ้อมทีมแบบที่ควรจะเป็นทุกคนคือมาถึง Community Shield เลยกับซิตี้แล้วก็ run ฤดูกาลมาเลยอันนี้คือสิ่งที่ถามว่ามันเข้าใจไหมเราก็เข้าใจนะเราเข้าใจในบริบทว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่อย่างที่บอกนี่คือการวิจารณ์แบบที่เราเข้าใจเหตุและผล ถ้าอย่างที่ผมบอกว่าเฮ้ยบรูโน่ฟอร์มมัน drop ผมเข้าใจได้ว่ามันมีช่วงเวลาแบบนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรคอบบี้เมนูฟอร์มยังไม่คงที่ยังไม่เหมือนฤดูกาลที่แล้วมีบางช็อตเล่นยากเองหรือว่าเทนฮากสั่งเราขอดูไปก่อนแต่ที่แน่ๆเขา run เกมมันหนักเกินไปหรือเปล่าอาจจะต้องพักบ้างเราเข้าใจเหตุและผลแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในสนามเทนฮากก็ไม่สามารถใช้เรื่องพวกนี้มาเป็นข้ออ้างได้ถามว่าเข้าใจไหมเข้าใจมันมีเหตุและผลเกิดขึ้นเราเข้าใจเมสันเมาส์อยากจะใช้ pre-season มาแล้วแม่งเจ็บอีกฮอยลุนเนี่ยรอจะใช้งานอยากจะใช้แม่งเจ็บอีกมีหลายคนที่อยากจะใช้งานแต่ดันเจ็บบางคนอยากจะใช้งานแต่ไม่มีเวลา pre-season ไม่มีเวลาพักร่างกายมันเหมือนมันล้ากับโปรแกรมมามันก็ใช้งานได้ไม่ต่อเนื่องนักเตะใหม่ต้องการเวลาปรับตัวก็เข้าใจได้แต่ละคนยังเล่นในฟอร์มที่แบบต้องมาปรับกับเพื่อนร่วมทีมต้องลงไปเล่นใช้งานเลยแบ็กซ้ายธรรมชาติก็ไม่มีก็ต้องปรับไปก่อนคาเซมิโร่ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับเอริกเซนในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวเชื่อมก็อายุเยอะขึ้นร่างกายก็ไม่ได้สมบูรณ์เหมือนสมัยก่อนก็ต้องมีตัวมา support ต้องมีอะไรเข้าใจทุกอย่างแรดฟอร์ดฟอร์มก็ยัง drop ยังไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดียังไม่ได้มีความมั่นใจไม่มีความเฉียบขาดเฉียบคมก็เข้าใจการนาโชก็ยังต้องการประสบการณ์และจังหวะสุดท้ายถูกปะเราเข้าใจหมดในบริบทที่มันเกิดขึ้นแต่มันก็ไม่ใช่เหตุและผลที่คุณจะบอกว่าเฮ้ยทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเพราะเรายังไม่พร้อมมันอ้างแบบนั้นไม่ได้ครับเพราะอีก19ทีมหรือจะอีก10ทีมก็ได้ที่อยู่ค่อนบนของตารางอ่ะพวกเขาก็เจอปัญหาเดียวกันอาจจะไม่เหมือนกัน 100% แต่มันก็จับต้องในมุมมองที่คล้ายกันอาร์เซนอลก็มีปัญหานักเตะเจ็บมีปัญหานักเตะที่ไม่ได้ pre-season อย่างเดแคนไลท์อย่างเงี้ยโอเดการ์ดก็เจ็บซิตี้ก็มีปัญหาโรดี้ run เกมหนักจนเจ็บเรียบร้อยพักทั้งฤดูกาลเดอะบอยเล่นได้แป๊บเดียวเห็นไหมก็เจ็บอีกฟิลโฟเดนก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ก็ยังเหมือนจะยังไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ถูกต้องด้วยซ้ำถ้าเทียบกับโฟเดนดีๆเลยตัวนักเตะเขาเสียฮูเล่นอัลบาเรสเขาก็ไม่ได้ในตัวที่แบบแทนทดแทนแบบทุกตำแหน่งขนาดนั้นเป๊ปก็มีปัญหาของเป๊ปเทนฮากก็มีปัญหาของเทนฮากอาร์เตต้าก็มีปัญหาของอาร์เตต้าอาร์เนอร์ของลิเวอร์พูลเขามาใหม่ใช่ครับขุมกำลังเขาดูดีเล่นครบเซตทุกอย่างไว้ให้แต่ว่าอาร์เนอร์ก็มีปัญหาที่เขาก็ต้องมาเขาต้องมาจูนทีมต้องมาจูนนักเตะต้องมาส่งถ่ายทอดสิ่งที่เขาต้องการให้ทีมเล่นในแบบของเขาอีกตัวผู้เล่นเขาก็เสริมไม่ได้แบบที่เขาต้องการเขาก็แก้ปัญหาของเขาทุกคนมีปัญหาที่ต้องแก้ไขหมดเพราะฉะนั้นผมบอกแล้วว่าเอริกเทนฮากเราเข้าใจบริบทว่าเขาเจออะไรบ้างเราเข้าใจว่ามันเป็นแบบนั้นแบบนี้แต่ไอเรื่องทั้งหมดพวกเนี้ยเข้าใจแต่มันอ้างไม่ได้แล้วและนี่คือฤดูกาลที่3ของเอริกเทนฮากคุณคุ้นเคยกับทีมในพรีเมียร์ลีกคุณคุ้นเคยกับฟุตบอลแบบลีกคุณคุ้นเคยกับผู้เล่นหลายคนคุณคุ้นเคยกับวัฒนธรรมฟุตบอลและสโมสรนี้เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีข้ออ้างอีกแล้วว่าเฮ้ยเพราะตรงนั้นไม่พร้อมตรงนี้ไม่พร้อมมันอ้างไม่ได้ครับยังไงก็คือต้องรับผิดชอบเท่านั้นรับผิดเมื่อมันแย่ซึ่งเกมนี้แม่งแย่เขาก็ต้องรับชอบเมื่อผลงานมันดีอ่ะบางเกมมันมีดีบ้างอะไรบ้างก็รับชอบไปซึ่งฤดูกาลเนี้ยเหมือนจะรับแต่ผิดอย่างเดียวเลยไอ้แง่งามดีๆเนี่ยมันยังมีแบบออกมันน้อยมากๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะบอกว่าเฮ้ยเทนฮากต้องการเวลาทุกคนมันต้องการเวลาหมดแหละครับแต่ว่าฟุตบอลยุคนี้มันก็เห็นชัดว่ามันปลดกลางอากาศกันมาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่เทนฮากคือคนที่เราเห็นใจเขาจากฤดูกาลที่แล้วเพราะปีแรกมันมีสวดมีทรงฤดูกาลที่2มัน นักเตะเจ็บกันค่อนทีมและแต่ละตัวที่เจ็บแม่งคือตัวหลักๆแล้วมันเวียนหน้ากันเจ็บเราเห็นใจแต่เขาเกือบไปตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วเราด้วยซ้ำประเด็นคือดันมาได้แชมป์แล้วบอร์ดบริหารก็เหมือนจะไม่ได้เจอทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขาแล้วเทนฮากสร้างทีมมาแล้วมีนักเตะในมือแล้วก็ลองให้พิสูจน์ตัวเองอีกหนึ่งฤดูกาลไปแล้วมันชัดว่าถึงตอนเนี้ยยังไม่เห็นแนวโน้มว่าเทนฮากพิสูจน์ตัวเองว่าเขาคู่ควรเลยที่จะได้ทำงานระยะยาวอันเนี้ยผมว่ามันเป็นฤดูกาลที่เขาจะได้พิสูจน์ว่าเขาคู่ควรไหมกับการสร้างยูไนเต็ดไปสู่ความสำเร็จระยะยาวที่บอร์ดบริหารเซอร์จิมต้องการตอนเนี้ยระยะสั้นเทนฮากยังเอาแค่90นาทีอะเรายังไม่รู้สึกว่าเอริกเทนฮากประคองสติผู้เล่นให้อยู่ในเกมได้ครบ90นาทีเลยอะลงเล่น3นาทีมึงเสียประตู1ครึ่งหลังลงเล่นมา2นาทีมึงเสียประตู2นี่คือสิ่งที่เฮ้ยคุณแค่กระตุ้นให้นักเตะแม่งอยู่ในเกม90นาทีอะหรือบางทีแค่45นาทีอะเรายังทำไม่ได้เลยเกมก่อนหน้านี้45นาทีแรกดี45นาทีหลังเราแย่เอ้าทำไมเราไม่สามารถทำให้นักเตะมันอยู่ในเกมได้90นาทีเต็มหรืออย่างน้อยถ้าจะหลุดสักช่วงนิดเดียวก็พอแต่นี่ไม่นี่แม่งแกว่งตลอดนักเตะแต่ละคนมันจะมีช่วงที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวแย่เดี๋ยวดีเดี๋ยวแล้วแกว่งตลอดแล้ววันเนี้ยหนักไปทางแย่ game plan ใช้ไม่ได้เพราะสมาธิแม่งมาอยู่กับร่องกับรอยนักเตะด้วยผู้จัดการทีมก็ด้วยคุณกระตุ้นกันมายังไงอยู่มา3ปีแล้วทำไมมันยังเป็นแบบนี้ยังไงมันก็ต้องถูกพูดถึงและต้องถูกตำหนิแบบที่มันไม่มีทางเลี่ยงได้วันที่เขาทำผลงานดีเราชื่นชมเขาพยายามปรับเขาพยายามแก้2เกมก่อนกับพาเลตกับทเวนเต้ย้อนดูในไลฟ์ในช่องแฟนบอลได้ครับผมชื่นชมว่าเฮ้ยเขามีการปรับนะเขามีการแก้นะเขาพยายามปรับนะให้ทีมมันเล่นได้แบบที่ support เอริกเซนเราชื่นชมเรา support ในบางจุดแต่มันยังมีอีกหลายจุดที่เฮ้ยมันยังไม่ดีขึ้นเลยการตัดสินใจเรื่องมาคาแรชฟอร์ดก็ถูกตั้งคำถามอีกอย่างที่มันดูมีปัญหาของเอริกเทนฮากคือการบริหารสภาพจิตใจและบริหารเวลาในการลงสนามของตัวผู้เล่นในทีมนี่แหละที่เหมือนเทนฮากก็ยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ตามมุมมองความคิดเห็นของผมเองนะผมรู้สึกมันมีแบบความย้อนแย้งแปลกๆมันมีจุดที่เขาตัดสินใจแบบนี้และแม่งชวนตั้งคำถามว่าเอ้าอย่างบรูโน่ในเกมกับบาร์นสลีย์เกมขาดไปแล้วเอาลงมาทำไมทำไมไม่ให้นั่งยาวไปเลยอะไรแบบเนี้ยไม่เข้าใจก็เลยแบบเนี่ยเทนฮากไม่สามารถที่จะหลบซ่อนอะไรได้อีกแล้วในฤดูกาลนี้แล้วเราจะพูดกันแบบตรงไปตรงมาซึ่งเอริกเทนฮากถ้าว่ากันถึงตรงเนี้ยคือมีแนวโน้มสูงมากนะที่เขาอาจจะถูกปลดมันอาจจะไม่ใช่ตอนเบรกทีมชาติรอบนี้แต่ว่าหมายถึงว่ามันจะมีการพูดคุยจากบอร์ดบริหารไอ้เบรกทีมชาติรอบก่อนน่ะมันอาจจะเร็วเกินไปชนะฟูลแลมแพ้ไบรตันในช่วงท้ายเกมแล้วก็มาแพ้ลิเวอร์พูลแบบเกมขาดแต่เบรกทีมชาติรอบนี้เสมอพาเลตแบบที่ยังไงก็ต้องชนะวันนั้นน่ะนึกออกปะเจอพาเลตเราควรต้องได้3แต้มแต่เราเก็บไม่ได้ไม่ต้องพูดถึงรูปเกมเอาผลลัพธ์อ่ะเราควรต้องชนะเกมกับสเปอร์เราไม่ควรแพ้จริงๆควรชนะให้ได้แต่เราแพ้ 3-0 แบบที่ขาดด้วยแล้วไหนจะมียูโรป้าลีกที่เกมกับทเวนเต้ยังไงเราก็ต้องชนะเท่านั้นไม่ต้องพูดถึงรูปเกมเราควรได้3แต้มในเกมกับทเวนเต้เพราะนั่นคือเกมในบ้านแต่เราก็ทิ้งไปแล้วได้แค่แต้มเดียวนี่คือจุดที่ยังไงเดี๋ยวเขาก็ต้องมีการพูดคุยแล้วประเมินแล้วไม่รู้ว่ามันจะอยู่ในเงื่อนไขที่เทนฮากเนี่ยจะมีโอกาสสุ่มเสี่ยงว่าจะโดนปลดหรือเปล่าผมว่ามันจะต้องมีการนั่งคุยบอร์ดบริหารเซอร์จิม โอมาเบลดาแดนแอชเวิร์ธเจสันวิลค็อกอะไรพวกเนี้ยต้องมีการนั่งคุยกันแล้วแหละว่าเฮ้ยมันอาจจะต้องมีการเตรียมแผนสำรองแล้วแหละเบรกทีมชาติเอริค เทนฮากอาจจะต้องเป็นคนนึงที่ต้องไปนั่งคุยกับบอร์ดด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ต้องคุยยังไงก็ต้องคุยซีเรียสเพราะว่าเกมแม่งแย่เกินไปไอเกมที่ดีคือเกมที่เราก็ทำอะไรคู่แข่งไม่ได้มันเป็นเกมที่แบบดีในแง่ของวิธีการแต่เมื่อดูจากคู่ต่อสู้เล่นมันก็ดีแบบที่พูดได้ไม่เต็มปากว่าเราดีขึ้นอ่ะมันดีแบบที่มันมีเหตุปัจจัยจากคู่ต่อสู้ด้วยอะไรแบบนี้ถ้าอยู่ดีๆพรุ่งนี้มีข่าวว่าเทนฮากโดนปลดออกจากตำแหน่งแล้วเอารุดฟานิสลอยเอาไอเลเน่ฮาร์กขึ้นมารักษาการแทนแม่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนึกออกปะดีไม่ดีแฟนแมนยูจะเฮ้มีแต่คำชมด้วยซ้ำคุณทำให้สถานการณ์ตรงนี้แม่งง่ายมากกับการที่คุณจะโดนปลดออกจากตำแหน่งงานน่ะมันไม่ใช่ว่าเราแบบเกลียดหรือไม่ชอบเทนฮากนั่นแม่งคนละเรื่องเลยแม่งคือการดูที่เนื้องานล้วนๆเลยอ่ะคุณไม่รักษาเก้าอี้ตัวเองเลยอ่ะไม่รู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสนามอ่ะมันให้ความรู้สึกแบบนั้นอ่ะถ้ามีการปลดมันกลายเป็นแบบดีแล้วที่ปลดอ่ะทุกคนมันจะเห็นด้วยแบบแทบจะ 100% ด้วยซ้ำอาจจะมีบางคนที่มองว่าเฮ้ยจริงๆน่าเสียดายนะอุตส่าห์ซื้อนักเตะมามันอาจจะมีส่วนหนึ่งแต่มันก็จะพูดได้ไม่เต็มปากเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในแง่ผลลัพธ์มันเป็นแบบนี้วิธีการเล่นในสนามมันเป็นแบบนี้แล้วตอนนี้ถ้าพูดถึงชื่อผู้จัดการทีมอ่ะมันอาจจะยังไม่ได้ดูคนมันอาจจะดูยังไม่ได้มีคนที่แบบเฮ้ยเป็นคนนั้นดีกว่าเป็นคนนี้แล้วดีกว่าซึ่งไอคนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้มามันก็เป็นคนที่แบบแทบจะเป็นไปไม่ได้อ่ะซีดานอย่างเงี้ยคุณตัดไปเลยดีกว่าเขาไม่มาหรอกโทมัสทูเคิลอย่างเงี้ยคือทูเคิลอ่ะเก่งนะแต่ผมแบบทูเคิลจะอยากมาคุมแมนยูไนเต็ดในกลุ่มผู้เล่นแบบนี้จริงเหรอวะผมยังไม่รู้นะว่าเขาจะอยากหรือเปล่าแต่ว่าไม่รู้ว่าเอาทูเคิลมาก็อันเนี้ยมันจะเป็นเรื่องยากกับบอร์ดบริหารด้วยเพราะนี่เขาก็ชัดเจนเหมือนกันคือเขาเก่งไหมเขาเก่งนะแต่เหมือนแต่ละอย่าง option หลายๆอย่างมันต้องลงล็อกจริงๆอ่ะแล้วใช้เขาแล้วให้ทูเคิลเข้ามาองค์ประกอบทีมทุกอย่างคุณพร้อมดันเขาเต็มที่อ่ะเขาทำได้แต่ถ้าทีมมันยังแบบต้องเฮ้ยลูกล่อลูกชนมันต้องแบบอันนี้ต้องยอมโอนอ่อนผ่อนนิดนึงนักเตะคนนี้แบบนี้นะคุณต้องใช้แบบนี้คุณต้องนักเตะคนนี้ยังไม่ได้คุณต้องใช้คนนี้ไปก่อนแล้วเอานักเตะตอนนั้นมาแปะตรงนี้ถ้าคุณต้องไปอลุ่มอล่วยในจุดต่างๆในสนามอ่ะผมว่าทูเคิลเขาจะไม่ยอมเพราะเขาจะชัดเจนเขาจะโป๊ะกูจะอย่างนี้ก็ต้องอย่างนี้เท่านั้นจะไม่มีแบบยอมแบบนั้นแบบนี้ก่อนคือโหการโอนอ่อนของเขาผมว่ามันจะน้อยแล้วมันจะเป็นงานหนักของบอร์ดบริหารเลยแต่ถ้าถามว่ามาแล้วดีไหมก็ ลองดูแต่ว่าจะอยู่นานไหมอันนั้นอีกเรื่องนึงเพราะจากประวัติเขาก็ไม่ได้นานขนาดนั้นแต่ก็ผู้จัดการทีมแมนยูก็ไม่ได้นานสักคนหรอกจริงๆต่อให้จะบอกว่าเออเอาทูเคิลมาเขาจะคุมแค่ 2-3 ปีอะสิเขาจะอยู่แค่2ฤดูกาลแล้วก็ไปหรือเปล่าทุกวันนี้ผู้จัดการทีมแมนยูอ่ะมันก็มี limit ประมาณ2ฤดูกาลครึ่งทั้งนั้นเลยไล่ดูดิเดวิดมอยนี่7เดือนเองมั้ง 7-8 เดือนไม่เกินนั้นแล้วก็โดนเด้งไปฟันเกา2ฤดูกาลมูรินโญ่2ฤดูกาลครึ่งประมาณธันวามั้งก็โดนปลดแพ้ลิเวอร์พูลเละแล้วก็ไปโอเลกุน่าโซชาก็2ฤดูกาลครึ่งประมาณเหมือนจะพฤศจิกาเหมือนจะเบรกทีมชาติป่ะจำไม่ได้แต่จำได้ว่าแพ้วัตฟอร์ดอ่ะจบจากตลาดฤดูกาลที่3เนี่ยช่วงเวลาใกล้ๆกับเทนฮากเลยแล้วก็กระเด็นไปแล้วก็เทนฮากเข้ามาแทนเนี่ยจะ2ฤดูกาลครึ่งอีกแล้วคือถ้าเกิดว่าพูดกันถึงเรื่องสร้างทีมระยะยาวก็ คงไม่ต้องน่าห่วง เพราะยูไนเต็ดยังไม่เคยทำแบบนั้นเลย ผู้จัดการทีมทุกคนคือเซ็นสัญญา 3 ปี บางคนอยู่ครบ บางคนอยู่ไม่ครบ ส่วนมากจะอยู่ไม่ครบ แต่ว่าเราไปใช้ option ซะก่อน หรือว่าเราไปต่อเพิ่มซะก่อนด้วยซ้ำตอนเนี้ยเรื่องตัวเลือกผู้จัดการทีมที่กลัวเนี่ยคือเซาเกต แต่ถ้าสุดท้ายมันต้องปลดมันก็ต้องปลดครับ ไอ้ตรงเนี้ยให้มันเป็นหน้าที่ของบอร์ดบริหารเซอร์จิมแรดคลิฟเซอร์เดฟเบลฟอร์ด โอมาเบลดา เจสันวิลค็อก หรือใครต่อใครที่มีสิทธิ์มีเสียงในการพูดคุยก็ทำงานกันไปเลยแล้วก็พิจารณาเอริกเทนฮากดูว่าผลงานเป็นยังไง และถ้ามันต้องปลดก็ปลดก็เท่านั้นเอง เราจะไม่แบบว่าเฮ้ยต้องอยู่ไปตลอดเราเข้าใจได้ ผลงานมาวัดในสนามถ้าเทนฮากดี ทุกคนพร้อม support แต่ถ้าไม่ดีคุณก็ต้องรับผิดชอบมันเป็นเรื่องแบบพื้นฐานปกติมาก ออกรถสวิฟต์วันนี้รับทันที Suzuki Worry Free โปรแกรมดีโดนใจมอบความมั่นใจให้กับคุณ ฟรี Suzuki Maintenance Service เราดูแลค่าบำรุงรักษาและค่าแรงให้ถึง 7 ปี ฟรี Suzuki Warranty รับประกันคุณภาพรถยนต์ 7 ปี และฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 7 ปี พร้อมข้อเสนอผ่อนนานสูงสุด 99 เดือนตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2567 สัมผัสประสบการณ์ ขับสนุก มั่นใจได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th ครับ ผมว่าตอนนี้การเปลี่ยนโค้ชของยูไนเต็ดมันจะไม่เหมือนยุคก่อนที่เน้นตามกระแสโซเชียล เน้นตามกระแสแฟนบอล พอแฟนลุกฮือใครก็เอามาเอาแม่งมาแบบที่ไม่มีแนวทางไม่มีแปลนว่าแมนยูจะเป็นทีมแบบไหนจะเล่นฟุตบอลแบบไหนนักเตะสเปคแบบนี้เหมาะกับผู้จัดการทีมแบบไหนแนวทางแบบนี้จะเหมาะกับทีมทั้งหมด ก่อนหน้านี้มันไม่มีแต่ตอนเนี้ยพอเปลี่ยนแล้วบอร์ดบริหารเป็นเซอร์จิมแล้วที่เขาดูเรื่องฟุตบอล มีโอมาเบลาด้าเข้ามาช่วยเป็น CEO มีแดนแอชเวิร์ดเป็นผู้อำนวยการกีฬา มีเจสันวิลคอฟเป็นผู้อำนวยการเทคนิค คนพวกเนี้ยเขาจะมีแปลนว่ายูไนเต็ดจะเล่นฟุตบอลแบบไหน และเดี๋ยวเขาจะไปพูดคุยเพื่อหาผู้จัดการทีมที่เหมาะกับแผนฟุตบอลที่เขาต้องการ และสามารถใช้งานนักเตะพวกนี้ได้ อันนี้เดี๋ยวปล่อยให้เขาจัดการไป เราไม่ต้องไปดูชื่อหรอก เดี๋ยวเรารอดูว่าไอ้กุนซือคนนั้นอ่ะมันจะใช่แบบที่เราพูดกันหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูกันดีกว่า